เฮ้ย คุณตรงนั้นน่ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เนื่องจากโอกาสในวันวาเลนไทน์ สัปดาห์แห่งวาเลนไทน์ dokkan Global ของเรานั้นได้มีตู้สุดยอดกาชาขอเสนอ Ribrianne ซึ่งเป็นตัวมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนลูกแก้วอลังการงานสร้างยาวกับอ่านนวนิยาย และยังมีความสามารถอยู่ทีมทัวร์นาเมนต์ใหม่ แต่ถ้าอยากให้แสดงพลังสูงสุดก็ต้องอยู่ทีมจักรวาลต้องรอดอะนะ อันแน่เรารู้ว่าคุณยังไม่สนใจใช่ไหม เราขอเสนอเพลงเปลี่ยนร่างของ Ribrianne ที่ยังกลับเป็นบอสลับผู้ทำลายจักรวาลซะงั้น
それではお見せしましょう。私の新たなる進化を。ほっほっほっほ。わかりやすく金色にしてみましたが、単純すぎましたかね。安っぽいネーミングですが、ゴールデンフリーザとでも言いましょうか。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เรายังมีสุดยอดโปรโมชั่นสุ่มสองครั้ง รอบสามหน้าตู้เราการันตีทันทีเลยนะ ซึ่งตัวหน้าตู้ของเราเนี่ย ควย สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับกับตู้ เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้ถอนหายใจให้ Ribrianne นะครับ ผมถอนหายใจให้ตัวแบบหน้าตู้หน้า banner นะครับ คือพูดตรงๆว่ามันไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอ คือมีดีตัวเดียวคือ อ่า บูม่านะครับ ตัวที่เหลือนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ เอาจริงๆผมคิดว่าตู้หมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย ตัวหน้าตู้ยังดูดีสักกว่านะครับ ผมจะเปิดเลยแล้วกัน แต่ปกติผมจะเตือนท้ายคลิปใช่ไหม คลิปนี้ผมเตือนก่อนที่จะเปิดเลย คลิปนี้นะครับ ขอให้ผู้เล่นใหม่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าทำตามนะ นอกจากคนที่แบบผมนะครับ ที่อยากได้ Ribrianne เพราะว่าเอามาฟังเพลงหรือว่าเอามาทำทีมแปลกๆ อะไรพวกนี้นะครับ มา รอบแรก ปึ๊บ ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีทุกคน โอหัง โอ้โห เพื่อนเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ชิคาตะ เกลือ แน่ๆ ก๊อต เอาไม่ก๊อต ไม่ก๊อต แค่ซูเปอร์ไซย่าสามมัน อ่า มันไม่ค่อยลุ้นอะไรได้นะครับ โอ้โห แต่ละตัว เนว ภาพเดิมๆกลับมาแล้ว จากคลิปที่แล้ว ผมว่า Ribrianne ตัวนี้เอาไปใช้คู่กับหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปด ตู้ที่แล้วน่าจะดีมากนะ แต่ว่าปัญหาคือผมเปิดไม่ได้ไง เออ แต่ว่าถ้าเอามาผมก็เอามาลองปั้นเอามาใช้นะครับ ถือว่าทำทีมแปลกๆ อืม โอ้โห ไอตัวนี้ เวน โคตรเวนนะครับ คือ เดี๋ยวดูก่อนขอดูนิดนึง โอ้โห แปดตัว แปดตัว ไม่ได้ทำด้วยซ้ำ อื้อหือ ไป รอบต่อไป ให้มันจบอย่างรวดเร็ว ความเจ็บปวดได้ไม่ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย โกคูโกฮัง combination ใช่ไหม ใช่ไหม ผมไม่ได้คิดเองใช่ไหม หึ อย่าบอกนะว่าโกคูโกฮังไม่ใช่ combination ผมว่าไม่ใช่แน่เลย โอ้โห ชีวิต ความจริงพ่อลูกกันไม่ใช่เหรอ หรือว่าต้องเป็นโกฮังกับพิโกโล ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ โอ้โห โคตรเกลือนะครับ ยังดีนะที่มีศึกชิงเจ้ายุทธภพให้เล่นอยู่ เดี๋ยวผมไปเก็บเพชรมาใหม่นะ เออ ก็ถือว่าในเรื่องร้ายๆก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง โอ้โห ดิสโปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไป มึงไปเลย แต่ละตัว ตู้โคตรเกลืออันดับหนึ่ง ยิ่งกว่าตู้ที่แล้วอีกผมบอกเลย มา รอบนี้ วันฟีเจอร์การันตี ไหนดูดิ คือผมบอกเลย ถ้าไม่ได้ Ribrianne หรือบูมาผมว่าเกลือมาก บูมาผมก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าผมปลด ปลดไปสองเส้นทางแล้วนะครับ มา แล้วใครมันจะไปเปิดถึง สองร้อย วะ ก็ต้องเก็บไปใช้กับตู้อื่นมั้ง อ่า เบจิต้า เออ โอเค ในเรื่องร้ายๆยังมีเรื่องดีๆอยู่ ขอขอบคุณท่านเซนโอมากที่ทำให้ผมดูไม่เกลือเท่าไหร่ มา พี่รอน้องอยู่แล้ว มาเลย ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวนี้ผมฮาเลยนะ มา Ribrianne สำแดงเดชออกมา มา มายัง มายัง มันนานไปแล้ว มายัง เย้ แต่ผมก็ยังไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่เปิดอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ผมจะเปิดได้ อันนี้ก็อาจจะถือว่าดวงดี อาจยังพอมีดวงดีอยู่บ้าง เขาเรียกอะไร พลังแห่ง อ่า ดวงวันวาเลนไทน์ยังไม่หมดไป คือความจริงแล้วเนี่ย คือถ้าเทียบเนี่ยคือไอ้สองรอบที่แล้วเนี่ย นั่นคือความจริงครับ อันนี้คือภาพลวงตาลวงหลอกให้เราเปิด แต่การที่ผมได้มาผมรู้สึกว่าดีแล้วนะครับ เออ ผม เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นศึกชิงเจ้าต่อให้เสร็จ ละกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็ถือว่าคุ้มส่งท้ายแล้วกัน เออ ผมได้แล้วผมก็ไม่บ่นอะไรแล้ว สำหรับวันนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเราด้วยครับ จะมีคอนเทนต์เกม Dragon Ball Z Dokkan Battle แล้วก็จะมีเกมอื่นๆมาอีกในอนาคตนะครับ ก็พรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนจะเป็นเกม Honkai Star Rail นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอาจจะมีคอนเทนต์เกม dokkan อีกในอนาคตนะครับ เป็นพวกเล่นด่านเลยพวกนี้นะ ที่ผมคิดเอาไว้นะ ก็รอติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไป ปั้น ribrianne ก่อนแล้วก็ลงศึกชิงเจ้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดี ครับ